แล้วก็ขอในส่วนของท่านพี่ประกรณ์ยังไงบ้างครับท่านพี่ขออนุญาตครับ
ก็ ในเรื่องของการใช้ แท็กติกนะก็คือสมมติ ผมอาจจะยังใช้ถ้อยคำไม่ถูกต้องตรงประเด็นซะทีเดียวคือผมแบ่งเป็นเรื่องของเทคนิคนะ
ครับ
เทคนิคเนี่ยมันจะเป็นเรื่องของทักษะพื้นฐานที่จำเป็นในการว่าความทีนี้มันก็จะมีแท็กติกบางอย่างแท็กติกมันจะเป็นกลยุทธ์ที่เอามาใช้ในบางสถานการณ์อย่างเช่นกรณีที่เราพูดถึงกันเนี่ยเรื่องของการพูดเสียงดัง
ครับ
พูดจาข่มขู่เนี่ย
ครับ
ก็มันก็ต้องยอมรับว่ามันก็เป็นรูปแบบหนึ่งที่เราอาจจะต้องเจอในศาลอาจจะต้องเจอ ในบางสถานการณ์
อืม
ซึ่งมันก็ขึ้นอยู่กับทางฝั่งเราละว่าเรามีการเตรียมตัวอย่างไรซึ่งบางคนเนี่ยเขาอาจจะเสียงดังโดยปกติของเขา
อืม
ผมก็มีเพื่อนๆบางคนที่เวลาเขาถามความเนี่ยมันก็จะเป็นเสียงดังเป็นปกติ
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยทีนี้ถ้าสมมุติว่าถ้าจะนำมาใช้ในเรื่องของการข่มขวัญ ก็ ต้องประเมินกันหลายอย่างว่าแล้วในสถานการณ์นั้นว่ามันน่าจะใช้ได้ผลจริงหรือเปล่าหรือถ้าเราเป็นฝ่ายที่ถูกกระทำ
อืม
พยานของเราเป็นฝ่ายถูกกระทำเฮ้ยเราควรจะมีการเตรียมตัวอย่างไร
อืม
ในการจะทำให้พยานของเราเนี่ยไม่ลดความตื่นเต้นตกใจ
อืม
หรือว่า จะสามารถตอบสนองได้อย่างมีประสิทธิภาพอย่างเช่น มันมีวิธีการโต้ตอบหลายๆอย่างอย่างเช่นถ้าเสียงดังมา อาจจะบอกให้ศาลเป็นคนบอกให้เขาถามผ่านศาลดีไหม
อ่า
อื
อ่า
ม
ขอศาลว่า ท่านครับพยานของผมเสียขวัญนะพยานของผมเป็นผู้สูงอายุ
อืม
แล้วก็ถามแบบนี้เนี่ย พยานก็ตกใจ
อืม
ขอให้ต่อไปนี้เนี่ยฝ่ายตรงข้ามเนี่ยถามผ่านศาล มีอะไรหันไปทางศาลเลย
อ๋อวิธีการนี้
แล้วไปตะโกนใส่ศาลให้ไปใช้พฤติกรรมแบบเมื่อกี้ไอ้ถามที่ดุๆดังๆเนี่ย
อ่า
หันไปทางศาลเลยผมขอศาลว่าอย่าให้หันมาทางพยานอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อวิธีการแบบนี้ก็ได้อ่า
โอ้ น่าสนใจ
นะ
เออ
ค่ะ
ครับ
นี่คือมุมมองของอ่า
ก็ แท็กติกพวกนี้ มันอาจจะถูกดึงขึ้นมาใช้ในบางสถานการณ์
ครับ
ในการแก้เกมก็ดีในการทำเกมก็ดีก็แล้วแต่ว่าเราอยู่ทางฝั่งไหน เราถูกกระทำหรือว่าเราไปกระทำนะครับ
อ่า
ก็เป็นสิ่งหนึ่งก็ควรที่จะ รู้ไว้แล้วก็แท็กติกพวกนี้เนี่ยก็คือทนายแต่ละท่านก็จะมีประสบการณ์ที่แตกต่างกันมีวิธีการและก็มีวิธีแก้ปัญหาที่แตกต่างกันซึ่ง
อืม อืม
ในสถานะที่ถ้าเป็นพวกเราที่กำลังฝึก ปฏิบัติในการทำคดีเนี่ยก็ควรที่จะเรียนรู้ในสิ่งเหล่านี้ในหลากหลายรูปแบบนะครับ บางครั้งปัญหาของเราเนี่ยโยนไปหาพี่ๆทนายแต่ละคนหรือคนที่มีประสบการณ์ในการว่าความเราจะได้คำตอบที่ไม่เหมือนกันขึ้นอยู่กับประสบการณ์ครับตรงนี้ก็เหมือนว่าเราก็
อืม
ในช่วงต้นๆของการว่าความเนี่ยเราอาจจะฝึกที่จะเก็บข้อมูลเหล่านี้เอาไว้เก็บรูปแบบในการ
อืม
แก้ปัญหาในรูปแบบวิธีการต่างๆครับก็จะช่วยให้เรามีอาวุธในการที่จะป้องกันตัวได้เยอะขึ้นครับ
อืม ครับ อืม
แล้วก็ในส่วนของเราอย่างสุดท้ายที่เราอยากให้ท่านประกรณ์กับอาจารย์ช่วยกันแชร์อย่างหนึ่งก็คือว่าทนายเนี่ยก็จะมีต้องยอมรับว่าทนายเมื่อรับคดีมาแล้วอ่ะอาจจะ เขาเรียกว่าอาจจะวางกลยุทธ์ไม่ถูกเพราะว่าโดยจากที่เคยเห็นมาแล้วนะไม่ค่อยเป็นหรอก <laughs> คือจากที่เห็นมาเนี่ยเวลาที่ลูกความเขาเอาคดีมา บางคนเขาก็จะมีเป้าหมายในใจอยู่แล้วว่าอยากได้อะไรแล้วก็บางคนก็ต้องถามว่าแล้วมันทำยังไงได้บ้างทีเนี้ยทนายก็จะให้คำปรึกษาไปตรวจสอบพยานหลักฐานใช้คำว่าเบื้องต้นเห็นว่าน่าจะพอที่จะดำเนินคดีได้ก็รับคดีมาก่อน แต่ไอพยานหลักฐานที่จะเอามาประกอบให้มันสมบูรณ์ในคดีอ่ะ บางคนเนี่ยต้องมาขอตอนร่างฟ้องหรือ ขอตอนจะสืบพยานอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันเป็นผลเสียค่ะก็เลยอยากให้ท่านประกรณ์กับอาจารย์ช่วยแชร์ว่าการเตรียมตัวในหนึ่งคดีอ่ะควรเริ่มต้นเตรียมยังไงอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
อ่าครับเริ่มจากพี่ประกรณ์ก่อนก็ได้ครับ
ได้ครับครับผม
ครับ
เรื่องการเตรียมคดีเนี่ยภาษาไทยเราเนาะครูบาอาจารย์เราใช้คำว่าตั้งรูปคดีหรือวางรูปคดีเนี่ย ของทาง common law ใช้คำว่า case theory ก็คือเรากำหนดสมมติฐานของคดีขึ้นมา
อืม
ตรงนี้เราก็ต้องกลับมาดูที่ปัจจัยพื้นฐานเราก็มีอยู่3อย่างนี่แหละนะครับก็คือข้อเท็จจริงกับข้อกฎหมายแล้วก็พยานหลักฐานที่จะใช้ในการพิสูจน์ข้อเท็จจริง
ครับ อืม อืม
สามอย่างนี้ก็เป็นปัจจัยสำคัญเราจะต้องมีความรู้พื้นฐานในการที่จะตกผลึกในการที่จะใช้3ส่วนนี้ให้สอดประสานกัน
อืม
อย่างที่ท่านอาจารย์เพิ่มบุญบอกว่าเรามีความตกผลึกในกฎหมายสาระบัญญัติที่จะต้องวินิจฉัยคดีไหมในเรื่องนั้นเนี่ยเรารับเรื่องมาเป็นเรื่องยาเสพติดเรื่องยาเสพติดตรงนี้เนี่ยข้อกล่าวหาเนี่ย
อืม
มีข้อกฎหมายอะไรบ้างข้อกฎหมายเหล่านี้เนี่ยศาลเคยวินิจฉัยไว้แค่ไหนอย่างไรบ้าง
อืมอืม
ประการต่อมาแล้วข้อเท็จจริงในคดีของเราล่ะเราได้สอบปากคำพยานได้ตรวจดูเอกสารหลักฐานทั้งหมดเนี่ยจนได้ข้อสรุปของข้อเท็จจริงที่ชัดเจนไหมว่าข้อเท็จจริงของเราเนี่ยจะนำไปสู่ข้อกฎหมายครบองค์ประกอบความผิดไหมหรือมันจะนำไปสู่การโต้แย้งในข้อในองค์ประกอบใดได้บ้าง
อืม
ประการต่อมาเรามีความเข้าใจในเรื่องของการรับฟังพยานหลักฐาน ตัวบทกฎเกณฑ์บทตัดพยานนะครับการรับฟังพยานหลักฐานไปจนถึงการชั่งน้ำหนักพยานหลักฐานเราเข้าใจกฎเกณฑ์ มากน้อยแค่ไหนจนกระทั่งเราสามารถที่จะเอา3ส่วนนี้นะครับมา formulate เอามาตั้งเป็นรูปคดีกำหนดเป็น case theory ออกมาว่าเฮ้ยคดีนี้เนี่ย เอาแบบว่าไม่มีอคติเลยนะ
อืม
คดีนี้จะต้องรับผิดแค่ไหนอย่างไร
อืม
เราบอกผู้ความได้เราบอกว่าคดีนี้เนี่ย ฝ่ายตรงข้ามที่มากระทำผิดสัญญาจะต้องมีความรับผิดทางกฎหมายอย่างไรบ้างหรือ เราจะเป็นฝ่ายสู้คดีเฮ้ย ที่เขาฟ้องมา ทางฝ่ายเราเนี่ยมีความรับผิดตามกฎหมายอย่างไรเราสามารถที่จะฟ้องแย้งเราสามารถที่จะตอบโต้อย่างไร ตรงเนี้ย
อืม
การวางรูปคดีในเบื้องต้นเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญมากและเป็นสิ่งที่จะต้องทำตั้งแต่ต้น
อืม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 
ก็คือถ้าใครบอกว่า พรุ่งนี้จะสืบหรืออาทิตย์หน้าจะสืบนะมาถามเรามาคุยกันเถอะอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็พลาดตั้งแต่เรื่องของจังหวะเวลาแล้วแสดงว่าไม่ได้ทำมาก่อนที่มันจะเป็นคำคู่ความขึ้นมาก่อนที่จะเป็นคำฟ้องคำให้การเนี่ย
อืม
ทฤษฎีทางกฎหมายเนี่ยหรือการวางรูปคดีเนี่ยมันควรจะถูกกำหนดไว้ละ
อืม
มันควรที่จะชัดเจนว่าคดีเนี้ยถ้าเราจะยื่นคำให้การเรารู้อะไรบ้างเราจะวางรูปคดียังไงหรือเราจะยื่นคำฟ้องเราจะ take action เนี่ย เราควรจะต้องกำหนดทิศทางที่ชัดเจนไปรวมไปจนถึงการประเมินฝ่ายตรงข้ามด้วยซ้ำไป
อืมอืมอืม
ค่ะ
อันนี้เป็นเรื่องสำคัญครับ
ครับ
ตรงเรื่องการตั้งรูปคดีเนี่ยเป็นหัวข้อใหญ่ๆหัวข้อนึงเลยนะ
ครับ
ที่สำคัญมากๆเลยเพราะว่ามันเหมือนท้ายที่สุดที่เหมือนอย่างที่ท่านอาจารย์เพิ่มบุญเคยพูดว่าที่เราไปสืบพยานกันทั้งหมดท้ายที่สุดมันก็คือจะต้องมาจากไอ้ตรงการตั้งรูปคดีเนี่ย
การตั้ง อืม
ถ้าเราตั้งรูปคดีพลาดเสร็จแล้วเนี่ยมันก็ เข้าลกเข้าพงต้องไปยื่นคำฟ้องยื่นคำให้การ
อืม
ครับ อืม โอเคในส่วนของพี่อัยการประกรณ์นะครับท่านอัยการประกรณ์ก็ให้คำแนะนำมาแล้วอ่าขอตอนนี้ก็ของท่านอาจารย์เพิ่มบุญครับผม
คือในเรื่องการวางรูปคดีเนี่ยจริงๆตรงเนี้ย
ครับ
ผมเคยพูดไว้เลยว่าเนี่ยคือหัวใจของการว่าความ
อืม
นะเอาอย่างง่ายๆถ้าคุณ ไม่ได้ตั้งรูปคดีให้ดี
ครับ
เรื่อง สำคัญเรื่องหนึ่งมันไม่เป็นประเด็นในคดี
อืม
พอไม่เป็นประเด็นคุณไปสืบ คุณก็โดนแล้วว่า ไม่เกี่ยวกับประเด็น
อืมครับ
ต่อให้ศาลใจดี ให้สืบจดให้ด้วย
ครับ
พอศาลหยิบมาใช้วินิจฉัย ฝ่ายตรงข้ามเขาก็แย้งได้เลยว่าเป็นการวินิจฉัย นอกฟ้องนอกประเด็น
อืม
ใช่ไหม
ครับ
เพราะฉะนั้นตรงนี้เรื่องการตั้งรูปคดีเนี่ยมันสำคัญตรงนี้แต่เราถามว่าแล้ว หลักการในการวางรูปคดีเนี่ยมันควรจะทำยังไง อันนี้ผมยังยืนยันความคิดที่ว่า
ครับ
ทุกเรื่องในชีวิตเราเนี่ยมันอยู่ภายใต้ ขั้นตอนของสิ่งที่เราเรียกว่า ยุทธศาสตร์
อ่าครับผมยุทธศาสตร์
ก็คือ ก่อนอื่นคุณต้องกำหนดเป้าหมาย
ครับ
เป้าหมายเนี่ยมันไม่ใช่กำหนดเป้าหมายตาม ใจชอบตามใจอยาก
ครับ
ถ้าคุณกำหนดเป้าหมายตามใจชอบ ถ้าเป็นภาษาสมัยนี้เขาเรียกว่าคุณไม่มี vision
อืม
ไม่มีวิสัยทัศน์
ครับ
วิสัยทัศน์นี่ไม่ได้เป็นความเฉลียวฉลาดอะไรมากมายหรอก
ครับ
เป็นแค่เป็นการ กำหนดเป้าหมายที่เหมาะสมเท่านั้นแหละ
อ่าครับผม
ถ้าคุณกำหนดเป้าหมายได้เหมาะสมก็คือคุณมีวิสัยทัศน์
ครับ
นะ
ครับ
แต่การจะกำหนดเป้าหมายได้เหมาะสมไหมเนี่ยแน่นอนแหละ คุณก็ต้องคำนึงถึงว่า ไอ้เป้าหมายนั้นน่ะ มันเป็นไปได้ไหม
อืม
ใช่ไหม
ครับ
เราจะรู้ได้ไงว่าเป็นไปได้หรือเป็นไปไม่ได้
ครับ
มันก็ต้องไล่มาถ้าเป็นทางยุทธศาสตร์จาก N ก็มาสู่ W แล้ว W ในทางการว่าความก็คือ เป้าหมายของเราเนี่ยตัวบทกฎหมายรองรับไว้ไหม
อืม
ความรู้กฎหมายมันต้องมาตรงนี้แหละ มีตั้งหลายเรื่องที่ ทั้งผมหลอกฝ่ายตรงข้ามให้เขาหลงทาง
ครับ
หรือทั้งที่ เขาหาเวกันไม่เจอ
ครับ
เพราะว่ามันดันมีกฎหมายอยู่แต่เป็นกฎหมายที่ สมัยเรียนไม่ออกข้อสอบ
โอ้ <laughs>
หรือบางที